การเตรียมความพร้อมของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในการเลือกตั้งท้องถิ่น สวัสดีค่ะ วันนี้น้องทุเรียนจะพาพี่ๆที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไปเตรียมความพร้อมก่อนการเลือกตั้งกันนะคะ ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วัน ตรวจสอบรายชื่อได้ที่ศาลากลางจังหวัด หรือที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เลือกตั้ง หรือบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 15 วัน ตรวจสอบรายชื่อจากเอกสารที่แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมายังเจ้าบ้าน การเพิ่มชื่อ ถอนชื่อ ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วัน หากพบว่าตนเองหรือผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของตน ไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือเจ้าบ้านเห็นว่ามีชื่อบุคคลอื่นอยู่ในทะเบียนบ้านของตน โดยไม่ได้อาศัยอยู่จริง ให้ยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น เพื่อเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อ แต่ในกรณีที่พี่ๆไม่แจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้ พี่ๆจะถูกจำกัดสิทธิ์บางอย่าง ซึ่งมีอะไรบ้างนั้น ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หากไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จะถูกจำกัดสิทธิ์ ดังนี้ สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น และข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง และการดำรงตำแหน่งต่างๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การถูกจำกัดสิทธิ์ กำหนดเวลาครั้งละ 2 ปี ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง